นี่ค่ะ ลูกไม้จ้ะ ลูกไม้ ที่ผสมเองนะคะ ที่บ้านนะ อันนี้มันก็ เหี่ยวแล้วนะคะหมดอายุก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวมีก็มีหน่อใหม่ออกมานะคะ ทิ้งไปเลยต้องเสียดาย ทิ้งไปเลยเพราะมันหมดอายุและเหี่ยวแล้ว ได้มีหน่อออกมาไวๆนะ เนี่ยจ้ะ ลูกไม้ ขอบมันออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยเป็นริ้วๆอ่ะสวยนะคะ นี่ตอนนี้มีผสมไว้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะทยอยนะคะ ทยอยเอามาให้ดูนะคะ ลูกไม้บ้านโอนะคะ โอคนบ้านๆนะคะ นี่ค่ะลูกไม้สวยนี่นะคะนี่ ฝากกดติดตามนะคะ กดติดตามกดถูกใจให้เพจของโอด้วยนะคะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ออกสีน้ำตาลนะคะ สวยอ่ะ เนี่ย นี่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  เดี๋ยวมีมาอวดอีกนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะใน YouTube เนาะ เมื่อกี้โอพูดผิดไปว่ากดติดตามในเพจนะคะ พอดีมีเพจด้วยนะคะ โอสร้างเพจไว้ด้วยนะคะ เพจบอนสีของโอนะคะ โอนะรู้ยังนะคะ โอจะลงบอนสีขายบอนสีในในเพจนะคะ เพจโอนะรู้ยังนะ ดูจ้ะ อันนี้ นี่นะคะ เดี๋ยว ทำจำนวนก็จะมีแบ่ง ราคาเบาๆให้นะคะ ใครที่ชอบแบบว่าแนวนี้ทำนองนี้นะคะ แต่แบบว่าสีชมพูที่โอได้แบ่งไปเป็นลูกไม้เหมือนกันสวยมาก อันนั้น ต้นเดียวเลยนะคะ ต้นนั้นคือสวยมาก แบ่งไปนะคะ มีคนรับไปแล้วนะคะ เป็นสีออกชมพูออกแดงนะคะ อ่า แค่นี้นะจ๊ะ สวยมากดูดิค่ะ